สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาดูหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่มีพี่ๆ FC ขอเข้ามาทางคอมเมนต์เช่นเดิมนะครับ นั่นก็คือ IRPC ครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันก่อนนะครับ ใน Time Frame Month สำหรับ IRPC เนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นที่เก่าแก่อีกหนึ่งตัวนะครับ เนื่องจากเขานะ เข้าตลาดมาก็ช่วงประมาณ เดือนมีนาคมนะครับของปี 95 นู่นเลยนะเมื่อเข้าตลาดมาแล้วเนี่ยราคาเนี่ยมีการย่อตัวลงมานะครับ ราคาของเขาเนี่ยเคยลงไปแตะจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดเลย อยู่ที่ประมาณ 73 สตางค์ครับ ช่วงเดือน สิงหาคมแล้วก็กันยายนนะของปี 98 จากภาพใหญ่นะครับ จากภาพใหญ่ผมยังคงมองว่าเขา เป็นขาลงอยู่นะ ผมคงจะขยับมาดูในส่วนของโซนปัจจุบันครับ หลังจากที่เขาเนี่ย จบรอบที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้นะ ของเขามีการย่อตัวลงมาครับ แล้วก็เหมือนจะมีแรงซื้อกลับขึ้นไป แล้วก็ย่อตัวลงมาอีกครั้ง แต่ที่สำคัญนี่คือ ช่วงที่เขามีการย่อตัวตรงนี้เขา หลุดโลก่อนหน้านะหลุดโลก่อนหน้าตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ช่วงที่เขามีย่อตัวเนี่ยนะครับ ตรงนี้ เขาย่อตัวลงมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ จากไฮสูงสุดของรอบที่แล้วครับ ลงมาจนถึงจุดที่ เป็นโลก่อนหน้านะครับ ชุดนี้นะเขาลงมาประมาณ 78% ผมมองว่าเขาย่อตัวลงมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ ทีนี้ราคาโซนปัจจุบันเนี่ยเหมือนจะมีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะแล้วก็ย่อตัวลงมาอีกครั้ง ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณบาท49 สตางค์เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าราคาบาท49 สตางค์ตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงไหนของแนวรับแนวต้านนะครับ ผมคงจะตี Fibo ใน Time Frame มันนี่เลยนะ เพราะว่าผมเห็นจุดที่มีนัยสำคัญค่อนข้างที่จะชัดนะครับ ผมจะใช้ high ของแท่งนี้เลยนะ ที่ประมาณ8บาท35ครับ แล้วก็ ใช้ low ของแท่งนี้นะครับเป็น low ก่อนหน้านะ ใช้ low ของแท่งนี้นะครับ ที่ประมาณ5บาท90ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่วงที่เขามีการย่อตัวลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่วงที่เขาเนี่ยมีแรงซื้อกลับขึ้นไป แล้วก็ย่อตัวลงมาอีกครั้งตรงนี้ราคาไปตามกรอบเส้นนัยยะไหม ราคาครับเมื่อเขา มาชนแถวๆเส้นนัยยะสำคัญตรง5บาท90เนี่ยสังเกตได้ว่าจะมีการย่ำอยู่ หลายเดือนนะ ตรงนี้มีการย่ำอยู่หลายเดือนก่อน เมื่อราคาเนี่ยหลุดแถวๆเส้นนัยยะตรง5บาท90นะครับ แน่นอนว่าเขามาชนแถวๆเส้นนัยยะตรงลบ 38.2 จากเส้นนัยยะลบ 38.2 เนี่ยมาเส้นนัยยะลบ 61.8 ทั้งลงและขึ้นในกรอบนี้นะครับ มีโอกาส 90% เขาหลุดลงมาชนนะ แล้วก็หลุดลงมาแถวๆเส้นนัยยะ ลบ100นี่เลยนะครับ พอมาชนแถวๆเส้นนัยยะ100เนี่ย ลบ100นะครับ ที่ราคา3บาท44สตางค์เนี่ยมีการย่ำอยู่พักหนึ่งก่อน เมื่อราคาตรงเส้นนัยยะลบ100เนี่ยเอาไม่อยู่นะครับเขาลงมา test ที่กรอบล่างนะมาชนแถวๆเส้นนัยยะลบ 138.2 ที่ราคา 2.50 บาท แล้วก็เช่นเดิมครับโอกาสในกรอบนี้ทั้งลงและขึ้นนะครับมีโอกาสเกิดขึ้น 90% เขาหลุดลงมา test แถวๆเส้นนัยยะลบ 161.8 ที่ราคาบาท 93 พอชนเสร็จปุ๊บนะครับเขากลับไป ที่เส้นนัยยะลบ 138.2 เหมือนเดิมเดี๋ยวเราลองขยายดูก็ได้ครับ จะได้เห็นจุดที่มีนัยยะสำคัญนะเดี๋ยวเราขยายไปดูใน time frame week ก็ได้นะครับ สังเกตได้ว่าเห็นไหมเวลาเขามาชนนะตามเส้นนัยยะเดี๋ยวผมขยายก่อนนะ พอมาชนเส้นนัยยะสำคัญเนี่ยนะครับเขาจะมีการย่ำ อย่างสายฟีโบแน่นอนว่าตรงเส้นนัยยะ ลบ 161.8 นะครับแถวเนี้ยเขาจะมีการย่ำก่อนพอย่ำได้นะครับไม่หลุดนะเขากลับไป test ที่เส้นเดิมเลยที่เส้นนัยยะลบ 138.2 สังเกตได้ว่าเนี่ยพอมาชนแถวๆเส้นนัยยะที่มีความสำคัญนะครับเนี่ยตรงนี้นะ เขาจะกลับขึ้นไป สาย Fibo นะครับแน่นอนน่าจะได้ ในช็อตนี้นะครับ2ช็อตเนาะในกรอบนี้ จากนั้นเนี่ยราคามีแรงซื้อนะครับกลับขึ้นไปเล่นในกรอบด้านบน และแน่นอนว่าเนี่ยราคาไปชนแถวๆเส้นระยะ ลบ 61.8 นะครับตรงนี้ แล้วก็ไม่ผ่านพอไม่ผ่านนะครับกลับลงมาเส้นลบ100ที่ราคา3.44 บาทเหมือนเดิมแล้วก็ย่ำอยู่พักหนึ่ง มีการหลุดนะครับแล้วก็เหมือนจะกลับไป test นะ ไป test แล้วไม่ผ่านพอไม่ผ่านก็ลงมาแถวๆเส้นระยะ ลบ 138.2 อีกครั้งมาย่ำก่อนพอมาชนเสร็จปุ๊บมันจะมีอาการนะครับแล้วก็เนี่ยเหมือนจะกลับขึ้นไปและแน่นอนโอกาส เกิดขึ้นในกรอบนี้ 90% ทั้งลงและขึ้นนะครับ เขาหลุดลงมา แล้วก็ย่ำอยู่ในกรอบนี้ราคาปัจจุบันเนี่ยหลุดเส้นระยะลบ 161.8 ที่ราคา บาท 93 ลงมานะครับอยู่ระหว่างเส้นระยะ ลบ160ลบ 161.8 กับเส้นระยะลบ200ที่ราคา99 สตางค์ราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่บาท 49 เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าราคาบาท 49 สตางค์เนี่ย ราคานี้ ถูกแพงยังไงน่าลงทุนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ งบการเงินแล้วก็เรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กันครับ มาดูข้อมูลหลักทรัพย์กันก่อนนะครับสำหรับ IRPC นะครับลักษณะธุรกิจของเขาเนี่ยนะ แบ่งออกเป็น4กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่1เนี่ย เป็นกลุ่มของปิโตรเลียมนะครับโดยมีโรงกลั่นน้ำมันอยู่ที่จังหวัดระยองเพื่อผลิตและจำหน่ายน้ำมันดีเซลและน้ำมันเบนซินน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐานและน้ำมันเตานะครับ กลุ่มที่2เป็นกลุ่ม ธุรกิจปิโตรเคมีผลิตภัณฑ์หลักได้แก่เม็ดพลาสติกและผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีอื่นๆนะครับกลุ่มที่3เนี่ยเป็นกลุ่มเกี่ยวกับธุรกิจท่าเรือและถังเก็บผลิตภัณฑ์ให้บริการท่าเทียบเรือเพื่อขนถ่ายสินค้าทั้งในและต่างประเทศ กลุ่มธุรกิจที่4ครับเป็นกลุ่มธุรกิจบริหารจัดการทรัพย์สินเพื่อบริหารจัดการ ทรัพย์สินในส่วนที่เป็นที่ดินเปล่า ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของหัวใจหลักกันเลยเรื่องของงบการเงินครับ สำหรับงบการเงินนะครับเป็นงบไตรมาส 2 แล้วนะของปี 67 สินทรัพย์รวมครับอยู่ที่ประมาณ 193,000 ล้าน หนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ 117,000 ล้าน ถ้าดูจากหนี้สินตรงนี้นะครับแน่นอนว่า เกินครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์นะ ตรงนี้ผมมองลบไว้ก่อนนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นครับอยู่ที่ประมาณ 76,000 ล้าน ถ้าดูจาก ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับ ก็มีปี 64 นะ ที่เขาเพิ่มขึ้นจากปี 63 นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยปี 65 drop ลงมาจากปี 64 ครับแล้วก็ ปี 66 นะครับ ลดลงจากปี 65 รายได้รวมครับ ไตรมาส 2 ของปี 67 นะอยู่ที่ประมาณ 161,000 ล้าน ถ้าดูจากรายได้รวมตรงนี้นะครับมีปี 65 นะครับที่ สูงกว่าเพื่อนนะครับแล้วก็ปี 6 ของเขาเนี่ยนะ drop ลงมานะครับจากปี 65 นะ กำไรสุทธิครับ ไตรมาส 2 ของปี 67 อยู่ที่ประมาณ 812 ล้านนะครับตรงนี้ มีปีสำหรับกำไรสุทธิเนี่ยมีปี 64 นะ ที่ค่อนข้างที่จะดูดีนอกนั้นติดลบนะครับสำหรับกำไรสุทธิ ในส่วนของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30,000 ล้านเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้นะครับ ที่ 76,000 ล้านผมมองว่าณตอนนี้นะครับถ้าซื้อเนี่ยคือซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนะ โดยมูลค่าหลักทรัพย์เนี่ยตีโดยประมาณอยู่ที่ 76,000 ล้านนะครับแต่เราซื้อตอนนี้ที่ประมาณ 30,000 ล้าน ผมมองว่าราคาเนี้ยเป็นราคาที่ ซื้อได้ถูกแน่นอนนะ เป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊กครับแล้วก็มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3บาท73นะครับ เราซื้อตอนนี้ที่บาท49ถือว่าซื้อได้ถูกนะครับ3บาท73อยู่ตรงไหนนะ3บาท73ก็อยู่โซนนี้ครับแถวๆเหนือเส้นลบ100นะครับ ประมาณนี้3บาท73โซนหลักๆเขาเลยนะ ในส่วนของอัตราส่วนเงินปันผลเนี่ยหรือเปอร์เซ็นต์ปันผลนะครับ มีปี 65 นะกับปี 66 นะครับที่ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ นอกนั้นเนี่ยไม่ถึง 3% นะ ปันผลไม่ถึง 3% นะครับมีปี 65 แล้วก็ปี 66 เนี่ยที่ปันผลเขาเกิน 3% นะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสิทธิประโยชน์กันนิดนึงครับ สำหรับสิทธิประโยชน์ตรงนี้เนี่ย เขาปันผลนะครับ มีปี 64 นะครับที่เขาปันผล2รอบนะแล้วก็65นะครับที่ปันผล2รอบ ตรงนี้นะครับแล้วก็ปี 66เนี่ย ปันผล1รอบ ปันผลของเขาเนี่ย มาจากกำไรสะสมนะ กำไรสะสมอย่างเดียว ในส่วนของข้อมูลผู้ถือหุ้นครับ สำหรับเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยหรือเปอร์เซ็นต์ free float นะ จากหน้าเว็บตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 51% นะครับ ผมไปเช็คในสตรีมมิ่งอยู่ที่ประมาณ 42% ผมมองว่า มีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ผมว่าเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่า สำหรับ หุ้นที่ Market Cap นะครับ เนี่ยประมาณ หมื่นล้านเนาะ ตรงเนี้ย ผมว่ามีรายย่อยอยู่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วนะครับ จากกราฟแล้วก็เรื่องของงบการเงินครับผมมองว่า ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณบาท49สตางค์นะครับ โซนเนี้ยมันเป็นราคาที่ถูกแล้วนะครับราคาที่ถูกแล้ว จุดที่1เรื่องของถ้าใช้ Market Cap เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้นะครับจุดที่1นะ แล้วก็จุดที่2เรื่องของมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ3บาท73ใช่ไหมแต่เราซื้อตอนนี้ที่บาท49เราซื้อได้ถูกกว่ามูลค่าทางบัญชีต่อหุ้น นะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโซนที่ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับ แต่ในความคิดของผมนะผมติดเรื่องเดียวคือเรื่องของหนี้สินตรงนี้นะที่เกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ไปนะครับ เอาในความคิดส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าผมอาจจะชะลอในการสะสมไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมเรื่องของหนี้สินตรงนี้นะครับที่เกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์มา สำหรับ หากใครเนี่ย ที่ ไม่มองเรื่องของหนี้สินนะครับ ถ้าเป็นสายสะสมนะถ้าไม่มองเรื่องของหนี้สินตรงนี้อาจจะมารอแถวๆนี้นะครับที่ราคาประมาณ1บาท ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นแนวรับจากฟีโบนะครับที่ดูดีนิดนึงนะครับเราเห็นเป็นแนวรับแรกแหละนะครับตรงนี้ ถ้ามารอแถวๆนี้นะครับ ทั้งสายสะสมแล้วก็สายเทคนิคเลยนะผมมองว่าจุดแถวๆเนี้ยโซนตรงเนี้ยที่เส้นระยะลบ200ที่ราคาประมาณ99สตางค์หรือ1บาทตรงเนี้ยเป็นแนวรับที่ดีครับ มีโอกาสที่เขาจะกลับไปแถวๆเส้นระยะลบ 161.8 อีกครั้งนะครับที่ราคาบาท93ในกรอบนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นประมาณ 50% แต่ ตอนนี้ราคาอยู่ระหว่างกึ่งกลางอาจจะรอดูก่อนก็ได้เนาะ รอดูว่าเขาจะเลือกทางไหนนะครับถ้าเขาหลุดลงมาก็อาจจะมารอแถวๆนี้นะครับตรงนี้เป็นแนวรับที่ดีหรือถ้าเขากลับขึ้นไปนะครับและย่ำได้ ตรงนี้ที่เส้นระยะลบ 161.8 นะครับที่ราคาบาท93ตรงนี้ก็สวยนะครับเพราะว่า เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะย่ำนะครับแล้วก็กลับขึ้นไปเทสที่เส้นระยะลบ 138.2 ที่ราคา 2.50 บาทเพราะว่าโอกาสในกรอบนี้มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับทั้งขึ้นและลงนะครับในกรอบนี้มีโอกาส 90% ตรงนี้คล้ายๆกับช็อตตรงนี้นะครับเนี่ยคล้ายๆกับช็อตแถวๆนี้แต่ตอนนี้เขาอยู่ระหว่างกึ่งกลางไงหลุดเส้นลบ 161.8 มานะครับอยู่กึ่งกลางระหว่างเส้น200กับเส้นระยะลบ 161.8 ที่ราคาบาท 93 ผมมองว่าตอนนี้รอดูก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราดูจุดที่เป็นแนวรับที่สวยจริงๆและเป็นแนวรับแรกก็คือตรงเส้นลบ200ที่ราคา1บาทครับ ตรงนี้นะครับเป็นแนวรับแรกที่เราเห็นเลยจากเส้นฟีโบนะ ผมแนะนำว่ารอดูก่อนนะครับรอดูก่อน ว่าเขาจะเลือกทางไหนนะครับ ถ้าเขากลับขึ้นไปนะครับจุดนี้เป็นจุดที่สวยครับที่เส้นระยะลบ 161.8 ที่ราคาบาท 93 แต่ถ้าเขาหลุดลงมานะครับ มารอแถวๆนี้ครับที่เส้นระยะลบ200ที่ราคาประมาณ99สตางค์หรือ1บาทนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ IRPC แน่นอนครับในส่วนของพี่ๆท่านไหนเนี่ยมีหุ้นตัวไหนอยากให้ผมทำเป็นการบ้านก็ลองส่งมาทางคอมเมนต์ดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูข้อมูลแล้วก็นำกลับมาทำเป็นการบ้านให้ สำหรับในส่วนของการวิเคราะห์นะครับหากไม่ถูกใจต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ยังไงผมขอฝากช่องด้วยครับ หากชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะเป็นกำลังใจสำหรับในการทำคลิปถัดๆไปให้ผมด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ